สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอ้แซมรถซิ่งนาคนหล่อคนเดิมคนดี
ติดหมีมาอีกแล้วครับผม
มาพ่อกับรถเก๋งรุ่นฮิตยอดนิยม
จ้า
นะวันนี้รถเก๋งเข้าใหม่นะพร้อมกับโปรโมชั่นแห้งๆครับพี่น้องบ่ต้องใส่เงินดาวครับ
แห้งๆจ้า
นะออกรถจากบาทครับน้องนัท
ศูนย์บาท
ดาวศูนย์บาทพ่อ
จ้า
นะและที่สำคัญผ่อนโคตรถูกอย่างกับ
โคตรถูกเลย
อย่างกับอีโก้คาร์เลย
ปานไฮฟี่
นะ เอาไปผ่อนถูกเพียงแค่
สามพันหกร้อยบาทจ้า
ผ่อนเดือนละสามพันหกวันนี้พ่อกับรถอีหยังครับ
จ้า
น้องนัทเสือ
โตโยต้า ยาริส หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้จ้า
นะโตโยต้ายาริสครับเครื่องพันหาโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นออนิวยาริสนะคันนี้เป็นเครื่องพันหาคือโฉมสุดท้ายแล้ว
จ้า จ้า
หลังจากเบิดเครื่อง
ไม่น่าเชส
อ่านะหลังจากเบิดเครื่องพันหามันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ครับผม
จ้า
นะไปเบิ้งรถกัน และคันนี้เป็นนา minor set มันวะ
ไมเนอร์เชส
อ่า minor change minor change นะ
เวลาเวลาบอกภาษาอังกฤษแล้วมันสิกระดากปากจังหน่อยพี่น้อง
<laughs>
เท่ารวยอีกแล้ว
เทารวยอีกแล้ว
จ้ะ
โลเตียตัวนี้ชุดแต่ง อาร์ เอส นะ
อาร์ เอส
ชุดแต่ง อาร์ เอส ครับ ล้อเป็น ที สามเจ็ด
ที สามเจ็ด
โอ้โห โลเตียพร้อมแป๊กเลย โอ้โหสองนิ้ว
สองนิ้วเองเหรอ
อ่าสองนิ้วโลโลสอง <laughs> บอกแม่นเขาไม่ได้วัดแท็กซี่ นะ แล้วแล้วบางทีสองนิ้วหรือสาม
สองนิ้วมันเล็กไปเปล่า
อ๋อต้องสามนิ้วใช่ไหม
ไม่ไม่พอ
สี่
ประมาณห้า
<laughs> โอ้ถ้าถ้าห้านี่ติดแหวนนะ
หมายถึงอะไร
ฮะ
หมายถึงอะไร
เอามือแย่เป็นล้อติดแหวน
เออมันติด หานิ้วมันใหญ่ไปพี่น้องเอาสองนิ้วก็พอ วะ
นะโลเตียครับพี่น้องสำหรับยาริสตัวนี้เครื่องพันหาดาวศูนย์บาทให้ผ่อนเดือนละสามพันหกเท่านั้น
จ้า
โอ้โห อาร์ เอส นาไม่ในเชดครับพี่น้อง โอ้ออโต้ครับออโต้ครับโอ้สตาร์ทซึ่งเดี๋ยวติดครับพี่น้อง
เสียงหวาน
เสียงหวานเสียงหวานไม่แค่แสนแปดเอง
จ้า
กำลังดีพี่น้องบหลายพวงมาได้ multifunction พร้อมออโต้ นะกระจกไฟฟ้า central lock ครับผม
จ้า
เบาะหนังรอบคันกระจกไฟฟ้าเบิดครับพี่น้องเซ็นทรัลล็อกโอ้งามแห้ง
ไม้แห้ง
ไม่แห้ง
ลองดากลองแก้มเดิมๆจ้า เม็ดอาร์ตเรียงสวยรับประกันไม่มีชนหนักมาเลยนะคันนี้
ขนาดล่องดากยังงาม
จ้า บั้นอ่าอะไรนะกันชนท้ายใหญ่ เดี๋ยวเราดูกันชนท้ายเป็นไง ห้องผู้โดยสารนะคะ รอบคันเป็นเป็นหนังหมดเลยนะสวยมากรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคัสซีตัดต่อตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มมีปัญรถมีปัญหารถผิดกฎหมายไม่มีเด้อ
ดากงามครับพี่น้องนะน้องนัทบอกแล้วดองล่องดากเมื่อกี้นี่ล่องดากงาม
งาม กันชน
ขาวจัดทานเลยดองดาก
จ้ะ
นะรถบ่เคยต่อเคยต่ำครับพี่น้องนะรถบ่เคยติดแก๊สได้พี่น้องรถบ้านครับ
กันชนโก่งมาก
รถบ้าน โอ้โหโคตรสวยเลยทอซิ่งพร้อม
ตูดงอน
อืมตูดงอน ตัวนี้เป็นนาไมเนอร์เชดครับมันจะมีไฟท้ายตูข้างล่างพร้อมนะแล้วก็ที่สำคัญไมเนอร์เชดมันก็จะเป็นไฟท้ายไฟท้ายสองก้อนเห็นปะ
จ้ะ ท่อแซดพร้อม
อ่าไฟท้ายสองก้อนพี่น้อง
จ้ะ
เดิมเบิดอ่ะเบิ้งน้องนัดเบิ้งแอร์เย็นคักใช่ปะ
เดิมๆไม่ด้วย สภาพโคตรดี
แอร์เย็นแห้ง
เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะ เม็ดอาร์เรียงสวยครบทุกเม็ดเลยเด้อ
แอร์เย็นแห้งดาวศูนย์บาท
สิหาว่าขี่คุย
ดาวศูนย์บาทผ่อนสามพันหกพี่น้องนะรถค่อนข้างที่จะเดิมครับนะไม่ต้องห่วงครับรถทุกคันนะไอเสียน้องนัดการันตีครับนะบ่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน
ไม่ได้โม้นะ
นะ รถทุกคันเน้นคุณภาพ
จ้ะ
นะ
ไม่ได้โม้
คุณภาพครับแก้วรถสวยคุณภาพดีต้อง เอส ที ซี Motor สระแก้วครับ
ซื้อ
ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทอดทิ้งนะ
ไม่ย้อมแมว
เออซื่อสัตย์จริงใจไม่ย้อมแมวรถสวยเหมือนป้ายแดง
จ้ะ
นะรถใหม่ไม่น้อยนะ การันตีคุณภาพอีก
โดยพี่เสม
เออเป็นไงเครื่องเป็นไงเครื่อง
เครื่องแถบบริยินเสียงเลยเดินดีน้ำไหลดีไม่มีฝืดขัดข้องใดๆลองแก้มเดิมๆน็อตเนิร์ดฝากระโปรงอยู่ครบจ้ะ
เครื่องเดินดีนะ เครื่องเดิมๆพี่น้องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับวีออสเด้อ
จ้ะ
เครื่องพันหามตัวเดียวเครื่องตัวเดียวกับวีออสพี่น้อง
อันนี้ที่เห็นนี่คือขี่ไงเด้อพี่น้องสติกเกอร์อยู่ครบ
โอ้โหฝาโปง
ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ
ฝาโปงยังไม่ถอดเลยพี่น้อง
จ้ะ
นะรถบ้านเดิมๆพี่น้องมาเปิดราคาพิเศษนะแล้วก็แจ้งก่อนพ่อแม่พี่น้องครับที่รับชมอยู่ทางบ้านบริเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel
จ้า
สามารถสั่งจองได้ทั่วประเทศไทยบริเป็นทั้งเหนืออีสานกลางใต้
จ้า
นะบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านให้ฟรีรถอนุมัติส่งรถให้ฮอดหน้าบ้านให้ฟรีโดยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะบริเป็นทั้งเหนือไปบ่
จ้า ไป
อีสานบ้านเฮา
ไป
ทางกลางล่ะ
let's go
ทางใต้ล่ะไอ้บ่าว
go go คือกัน
อะไรนิโก้หรืออะไร ชอบเหรอไง
ภาษาอังกฤษไงวันละคำบ่แม่นสิบอกแต่ภาษาลาวซื้อก็ซื้อนะซื้อบางอย่างดีบอกแต่ภาษาลาว
อ๋อโอเคโอเคโอเค นั่นสือ
จ้ะ
นั่นสือคือเบ้าเล่าวะเบ้าอีสานวะ
เป็นลูกครึ่งครึ่งผีครึ่งคน
เอา ยาริสไมเนอร์เชดออโต้สิบสอง หนึ่งจุดห้าครับผมนะตัวแต่ง อาร์ เอส
จ้ะ
เปิดราคาขายจะคืนแล้วครับน้องนัทเสือ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทจ้า
โอ้โหและที่สำคัญครับนะสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆครับสำหรับยาริสคันนี้ครับผม
จ้า
ออกรถสายเงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาท
ดาวศูนย์บาทเราไม่ต้องใส่ตังค์และที่สำคัญครับในโปรออกรถในช่วงวิกฤตโควิดนี่ก็อยากให้พ่อพี่น้องนะได้รถดีๆรถงามๆรถถึกๆไปใส่และก็ช่วยผ่อนให้พ้นโควิดนี่ไปน้ำกันครับพี่น้อง
จ้า จ้า จ้า
ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนถึกๆเพียงแค่
สามพันหกร้อยบาทเด้อ
โอ้โห สามพันหกร้อย บ้าไปแล้วนะถือแข้งหลังจากนั้นครับปีหน้า
จ้า จ้า
สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องจะคอยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
หกพันแล้วก็อีกหกร้อยบาทจ้า
โอ้โห ก็ยังเถือกอยู่
ถึงแห้ง
นะแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์มื้อนี้ครับ
คุ้ม จ้ะ
โปรโมชั่นแห้งๆไปเลย
แรงๆไปเลย
นะจองมื้อนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
อีกหนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
เท่าไหร่วะ
สามพัน
สามพันนั่นถึงสิ้นปีไปเลย
โอ้โห พอบอ
ยังบ่พอ
พอบอ
ยังบ่พอ
พอบอบอพอต้องเพิ่มอีก
บ่ เออ
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาทจ้า
แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้นะลุ้นจับแจก
โอ้ย มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคันจ้า
โอ้โห สุดจริง
สุดจริงกันอีกแล้วคัง
นะ สุดจัด
ปลัดบอก
นะประหลัดบอกแล้วก็มี เอฟ ซี คนนึงว่าสุดจัดนายกบอกถึงนาย
นายกบอก
ถึงนายกลาออกก็ยังสุดจัด
จ้ะ
นะวงเล็บข้างหลังด้วยนายกอบต
<laughs> นายก จุดจุดจุดอบต
อ้าวฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ช่องทางการติดต่อเขาเลยครับน้องนัทเสือ
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากจะซื้อจะจองนะคะ TOYOTA YARIS คันนี้เด้อทาง Facebook เหมือนเดิมเลย ลิงก์ไลน์อยู่ด้านบน ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะคะ กดเพิ่มเติมเอาเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องนัทหรือไอเซมหรือว่าทีมงานของเราทุกคน รอจับจองเป็นเจ้าของให้กับพี่น้องอยู่เด้อแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนไปซื้อกับเราได้ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาท เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เข้ามาคอมเมนต์แบบว่าอะไรนะ น้องนัท อะไรกันกันชนท้ายใหญ่อย่างเงี้ยน้องนัทถือใจแห้งเดี๋ยวน้องนัทส่งเสื้อไปให้เลย
ใจแห้ง
เออทักแชทมาเดี๋ยวส่งเสื้อให้จ้าแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยเด้อ
ยาริสหน้าไม่ได้เช็ดชุดแต่ง อาร์ เอส ครับผม
จ้า
เก้าดาวศูนย์บาทผ่อนสามพันครับพี่น้อง